สู้ๆ ถ้ามันไหม้ขึ้นเทิงยังไคได้ ถ้าย้านแต่มันไหม้ลามลงฮังต่อ
โอ้ นั่น
โอ้ ตก ตก ตก
ตกเบิดเลยวะ
โอ้
จอดข้างหลังเก็บเอาแม่มัน
โอ้
โอ้
ชิมเบิ่ง
ชิมก่อน บ๊อบ
ต่อก่อนนะครับ กราบสวัสดี สวัสดีพ่อพี่น้องเบิดสู่ผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้น้องอันสิมาจูดต่อพ่อพี่น้อง มื้อนี้สิมาจูดต่อ อุปกรณ์ของเฮาก็มีน้ำมัน ซื้อมา 5,000 พ่อพี่น้อง แล้วก็หัวโคม แล้วก็อันนี้ หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกของน้อยๆ เนาะ ข้อยยืมมา แล้วข้อยสิเอามาติดกล้องพ่อพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิขึ้นเอาต่อให้พ่อพี่น้องเบิ่งมื้อแลง ตอนนี้สากอยู่พ่อพี่น้อง กล้องแบตเบิด บ่ได้สาก ต่ออยู่พุ้น อยู่โฮงฮำพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสิมื้อแลงสิ อันนี้ สิขึ้นเอาต่อให้พ่อพี่น้องเบิ่ง สิติดกล้องขึ้นไปนำเนาะพ่อพี่น้อง ไปถ่าเบิ่งเด้อมื้อแลง เดี๋ยวสิไปถ่ายต่อให้พ่อพี่น้องเบิ่งว่าอยู่ไส เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งฮังต่อ อยู่โฮงฮำข้างเถียงเนี่ย โฮงฮำงัว มันอยู่ในกกตาลพ่อพี่น้อง มันอยู่ในต้นตาล อีหยัง เออ อีแม่เห็น อีแม่ลาวเห็นฮังต่อ เฮาก็สิจูด เดี๋ยวพ่อพี่น้อง เฮาสิเอาคันไดขึ้นไว้ แล้วเฮาก็สิเอาต่อ ต่ออยู่เทิง โอ้
เห็นบ่ เฮาก็ยืนเอา
เฮาก็เหยียบมันขึ้นไปเอาเนาะ
เออ ให้ต่อ ค่อยๆ เนี่ยมันเด้อ
เดี๋ยวพ่อพี่น้องต่อ
ให้หูมันเนาะพ่อ
เอาอันนี้อันเห็น
อันจะหูมัน
เบิ่ง เด้เห็นแต่ว่า
ฮะ
เดี๋ยวพ่อพี่น้องต่อ เยี่ยงวงจร ปลาหางบักใหญ่มันนี่
ขึ้นได้อยู่ดอก
เห็นแต่ว่าหูมัน มันไต่เข้าไต่ออกอยู่หั่นเด้ เห็นเด้ เห็นมันไต่เข้า เดี๋ยวพ่อพี่น้อง ຕໍ່ ບໍ່ເຫັນ ເຫັນບໍ່ຈອນ? ເບິ່ງເບິ່ງຈ້ະ.
ຮູໂຕປູດຫັ້ນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອີ ຮູ.
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະຊິຄ່ຳແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ຂ້ອຍສາກກ້ອງໄວ້ຢູ່ ສາກກ້ອງໄວ້ ກ້ອງອັນແບັດບໍ່ມີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຊິຈູດກັນສາມຄົນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໜຶ່ງກະນ້ອງອັນ ແລ້ວກະອ້າຍຈອນ ແລ້ວກະຊິແມ່ນອາຄົມເນາະ ສາມຄົນ ຊິຈູດກັນມື້ແລງນີ້ແຫຼະ. ຕອນນີ້ຖ້າມັນຄ່ຳແລ້ວ ຖ້າຕໍ່ມັນເຂົ້າຮັງເບິດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຕໍ່ເຂົ້າຮັງບໍ່ເບິດຫັ້ນ ມັນຊິບິນ ມັນຊິຢູ່ແຖວນັ້ນ ມັນກະຊິເຂົ້າບໍ່ເບິດ ເຮົາຈູດມັນຊິຕອດເຮົາ. ເຮົາຖ້າມັນເຂົ້າຮັງເບິດກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິໃສ່ນ້ຳມັນໄວ້ກ່ອນ ໃສ່ໃຫ້ມັນຊຶມໄວ້. ນ້ຳມັນ ເປັນນ້ຳມັນ ນ້ຳມັນສີອີ່ຫຍັງ ນ້ຳມັນແອັດຊັງເນາະ.
ກາຊວນ.
ກາຊວນ. ໂອ້ ແອັດຊັງອັນສີແດງ.
ຄົນໄທເຂົາເອີ້ນນ້ຳມັນຫຍັງຈອນ? ຄົນໄທເຂົາເອີ້ນນ້ຳມັນຫຍັງ?
ເອີ້ນນ້ຳມັນຫຍັງ?
ຮະ?
ເບນຊິນ 95.
ເບນຊິນກະນ້ຳມັນແດງ ແຕ່ວ່ານີ້ອີ່ຫຍັງຊັ້ນ?
ບໍ່ຮູ້.
ເອີ ອີ່ຫຍັງວະ?
ເຮົາກໍຊິໃສ່ ເພາະວ່ານ້ຳມັນອັນນີ້ມັນໄໝ້ໄດ້ເຫິງ ນ້ຳມັນແດງຫັ້ນມັນໄໝ້ໄດ້ແປັບດຽວ ນ້ຳມັນນີ້ມັນໄໝ້ໄດ້ເຫິງໆ ໜຶ່ງ ເປັນຊົ່ວໂມງພຸ້ນ.
ຈັກແບບຢູ່ໄທຄືຈັ່ງວ່າ.
ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິແຈ້ງຢູ່ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິໃສ່ສົບມືຖ້າ ດຽວເຮົາຊິໄປຈູດກັນເລີຍ. ຂ້ອຍຊິເປັນຄົນຂຶ້ນໄປເອົາ ດຽວນ້ອງອັນຊິເປັນຄົນຂຶ້ນໄປເອົາ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ສົບມືກ່ອນ.
ເອົາໄຟນຳຂ້ອຍນີ້.
ນີ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເດ້.
ມັນຊິເອົາຍາກເນາະ ມັນບໍ່ຢູ່ ມັນຢູ່ຕູບ. ເຄີຍເອົາໃນກົກຕານ
ໃສ່ສົບມືກ່ອນ. ອຸປະກອນຂອງເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ໃສ່ແຕ່ສົບມືແລ້ວກໍກັນນອກ ແຂນເສື້ອລົງກ່ອນ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຕຽມຈູດໄປພີ່ນ້ອງ ເຮົາຕຽມໄວ້ ເຮົາກໍຊິຕຽມໄວ້ສອງອັນ ຈູດ.
ວ່າຊິອຸດຮູຫັ້ນໃດ
ມາຈູດກັນສີ່ຄົນ.
ຈູດເບິດສອງອັນ ແລ້ວກໍຕົວໜຶ່ງຈູດໄວ້ທີ່ ຕົວໜຶ່ງ เพราะมันสูงไงแค่เลย
เอาละวะ
โอเคพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิได้เวลาจูดแล้ว
เอา
ปิดไฟเนาะ จูดนี่เนาะ
เปิดอย่างเดียวก็ได้ ตัวกันเนี่ยว่าเฮาสิ
เออ
ตัวนี้ง่ายตัวเอาตัวนี้หน่อยปิดหูไว้เลย เอาตัวเฮาสิปิดหูไว้ตัวเอาตัว
เติมมา เอา เดี๋ยวอีกแค่นั้น
เอาเด้อ
จูดพ่อแม่พี่น้อง มันบ่ไหม้ดอก มันไหม้ช้าๆนึง บ่ต้องย้านดอก
เนี่ยตัวนั้นดูง่ายๆเลย
โอ้ยจะปิดหูมันไว้นะเอาตัวนั้น
ตัวนั้นเจาะตัว
ปิดหูปึ๊บไปเลยเด้อ
มันไม่ช่องให้คนที่เขาเห็นหง
พ่อพี่น้อง ตอนนี้เราก็ต้องได้ปิดไฟก่อน เพื่อความปลอดภัย ย้านต่อมันเห็น
ปิดหูเด้อ
พ่อพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้จูดแล้ว ป๊า ไฟลุก
เพิ่มมาขึ้นยังไงได้หน่อย
ไฟมันลุกไปแฮงๆหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ย
เอาลงยับลงมาอีก
เพราะว่ามันจูดในกกตาล มันสิไหม้กกตาล
เนี่ยจะเอาขึ้นเทิงโทษฮะ เป็นวะ
มันสิไหม้กกตาลเราหั้นติ สิไหม้รังต่อเราหั้นติ ตายเลยได้กกตาลถ้าไหม้ พ่อพี่น้อง ไฟออกแฮงๆมันนึง ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงแม่ต่อมันบิน แม่ต่อมันบินอยู่ใน อยู่
ลูกตาเลยลูกถอยลงไปเลย
อันนี้ อยู่เทิง
โอ้ยเคยกินเลยกิน พวกตา ไปสร้างนักโกกู
เราตั้งกิน
เขาเรียกอะไร โอ้ยไหวพวกตาเลย
เอาเรื่องจังดิ
โอ้มันไหม้กกตาลเลย มันสิเอารังบ่ทันติ
ทางนี้มันหมด
ฮะ
ทางมันหมดแล้ว
ทางแม่น
ทางไฟแล้ว
มันดับบ่
ทางนี้รับ
แต่ก็ไปรับไพ่แน่นะ มันใหม่ห้างต่อที่บัดนี้ เห็นว่ามันละ
<laughs> มันดะ มันไหม้รังต่อฮะ
ให้ดอกมันเห็นบ่ได้ฮะเห็นด่างบ่ได้หน่อย ตัวนี้อย่าเบิ่ง
โอ้มันไหม้รังต่อเบิดอะ เห็นแต่รางมัน
ฮะ
ทางหมอดไฟอยู่ไหน
หมอดไฟมันบ่หมอดดอก
สู้ๆ ถ้ามันไหม้ขึ้นเทิงยังไคได้ ถ้าย้านแต่มันไหม้ลามลงรังต่อ ໂອ້ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ກິນຢູ່ ຢ້ານມັນໄໝ້ຮັງຕໍ່ກໍປານນັ້ນ.
ຢູ່ໄດ້ ຢູ່ໄດ້ ເອົາລົງໄດ້ບໍ່?
ເອີ ມັນໄໝ້ແລ້ວ ໄຟໄໝ້ນະ.
ໂອ້
ດຽວ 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 ດຽວ
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ
ໄມ້ ໄມ້ມັນຈະແຫຼມຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ຂອງເຈົ້າໄດ້ແຫຼມ.
ສຽບຮັງຕໍ່.
ຮະ?
ສຽບຮັງມາເລີຍ ສຽບຮັງມັນ.
ມັນບໍ່ແຫຼມ.
ຂຶ້ນໄປເອົາດີກວ່າເຂົາວ່າ.
ມັນຍັງຢູ່ເທິງບໍ່?
ມັນບໍ່ມີແມ່
ມັນບໍ່ໄໝ້ບໍ່ຮັງຕໍ່? ບໍ່ເປັນຫຍັງຊະ.
ບໍ່ໄໝ້ເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໂອ້ຍ ສູ້ໆ ມອດໄຟກ່ອນ ກ່ອນ.
ປາມັນໄໝ້ຂຶ້ນເທິງກ່ອນ.
ໃຫ້ມັນໄໝ້ກ່ອນ ໃຫ້ມັນໄໝ້ເບິດກ່ອນ.
ໃຫ້ມັນໄໝ້ກົກຕານຂຶ້ນກ່ອນ.
ເອີ ແລ້ວຄ່ອຍສູ້ເອົາ ຈອນໄປເອົາພ້າໄວ້.
ເອົາກະສອບມານຳໄວ້ກ່ອນເດີ.
ພ້າຢູ່ໝ່ອງນັ້ນ ມາຟັນອອກກ່ອນ. ເອີ ຫັ້ນແຫຼະ.
ເອົາໄປພີ່ນ້ອງ ມັນໄໝ້ກົກຕານ ໄຟມັນຍັງໄໝ້ຢູ່. ເພາະວ່າກົກຕານມັນຕິດໄຟງ່າຍ ງ່າຕາຍງ່າຍຫຍັງ ມັນກໍຈູດໜ້ອຍໜຶ່ງມັນກໍຕິດ.
ເອີ ຟັນອອກ.
ເອີ
ມັນລົງ
ຈູດມັນລົງມາ.
ໂອ້
ໂອ້ ຫຼົ່ນ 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 ຫຼົ່ນ.
ໂອ້ ຕົກ ຕົກ ຕົກ.
ໂອ້ ຕົກເບິດເລີຍຫວາ?
ດູ ດູ ດູ.
ໂອ້
ຕົວຂ້າງຫຼັງເກັບເອົາແມ່ມັນ.
ຍັງເບິ່ງ ເບິ່ງໃຫ້ເທິງ ຕົກເບິດບໍ່?
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ມັນຕົກ ທາງມັນຕົກເມື່ອກີ້ນີ້.
ຢູ່ເລື່ອງເບິດ ເພາະວ່າແລ້ວມັນໂດເດໂດເດ ຍັງຢາກເຂົ້າມາໃຫ້ເອົາໄມ້ສຽບໄວ້ ວ່າຈະໄມ້ສຽບໄວ້ນະ ຢາກ
ເກັບ ແຕ່
ວ່າຈະໄມ້ສຽບໄວ້
ເອົາມາໃສ່ນີ້ໄວ້.
ມັນໂດເດໂດເດຢູ່. ໂອ້ ຫ່າງເອີຍ ຢ່າຫ່າງ ລູກມັນ.
ໂອ້
ມັນໂດເດໂດເດຢູ່ ເພາະວ່າແລ້ວມັນຊິຕົກ.
ເອົາໝວກກັນນັອກມາໄວ້ຊິຂຶ້ນເອົາ <laughs> ຈູນໄໝ້ເບິດກົກ.
ລົງກ່ອນເນາະ.
ເອີ
ກໍໄດ້ຂຶ້ນຊ້ຳ.
ໂອ້ ມັນໂດດລົງມາເພື່ອພີ່ນ້ອງ. ມັນມີຊ່ຳນີ້ ຢ່າບອກ ມັນຄືໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້. ໂອ້ຍ ໄຟໄດ້ຕົກລົງມາ.
ມັນຊິໄມ້ສຽບໄວ້ຢູ່ ກຳລັງມອດໄຟໄວ້ຊິສຽບ ເພາະວ່າມັນຊິຕົກນະ ໂດເດໂດເດ.
ປາທີ່ໂທດລູກມັນ ໝຸ່ນເບິດ. ເອີຍ ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງລູກມັນຢູ່ນີ້ ພຸ້ນນະ.
ເອົາເກັບ
ລອງຊິມ.
ເອີ ໝຸ່ນເບິດ. <laughs> ໄຟຕົກລົງມາ ເອົາ ມັນຍັງຊິຕົກລົງມາເລື້ອຍໆນະ ເພາະວ່າມັນໄໝ້ກົກມັນ.
ໂອ້ ດິນເລີຍ ຍັງເຍາະນະ ດິນ.
ຫົວແນ່ມັນຊິຕົກນະ ໂດເດໂດເດ.
ແຕ່ເສຍດາຍລູກມັນ.
เฮ้ยเบิดเฮ้ยโต นี่คือนี่โอ้ยจอนพัด
นี่คือนี่โอ้โจด
บ่คือหน่อยเดียวบ่
พูด เนาะพูด เฮ้ยเออพูดดิแม่นวะ
แม่นๆ ไปพี่น้องต่อ
มึงเอาที่จอนไฟ
โอ้บ่อนนี่ พ่อพี่น้องเบิ่งแม่มันตก เหี้ยเต็มพื้นอยู่
โอ้ มันได้สั่นใหญ่นะขนาดนี้
ปลาที่โธ่ ตัวนี้
ตัวนี้นาสัก พี่โอ้ดังตัวพี่มันโดน
โอ้พ่อพี่น้องนี่
มันยังไม่ตัวทำ โอ้ตกแตกนั่นนะไอ้หน่อผู้
มันอยู่ต้องก็
โอ้แต่เสียดายผู้ มันตกแตกโอ้โธ่
หัก ไม่หักเลย
แต่เสียดายมัน
มันก็ไม่เป็น
โอ้ เอ้ยมันตกมันอยู่ใน
มันเป็นแบบ
ป้าแม่มันลูกบักใหญ่มันหนึ่งได้ ข่อยเอาหันลูกยังบ่ใหญ่ปานนี้
ลูกน้อยๆวะ
อื้อ ตัวนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆใหญ่ๆ
มันเป็นนอนอย่างเงี้ยเนาะ
เป็นนอนใหญ่เด้อตัวนี้
เมื่อไหร่มาจน
ข่อยเอายังบ่ได้นอนใหญ่เท่านี้
นี่อะไรเลยเป็นแม่วะ
โอเคพ่อพี่น้องตอนนี้เราก็มา ฮอดเที่ยงแล้วเนาะ
ได้เติบอยู่แล้ว
ดีครับ
นี่เด้ต่อของเรา
นี่ดี
ได้หลายเติบ
ซุ่มมันอยู่นี่เนาะ
โอ้สิได้ขึ้นเอา
อะไรขึ้นเอางามๆเนาะโอ้
หลายอยู่
มันไปทางอีกตูดนี่เนาะอันนู้
ตกลงมาหมุนเบิด
ไฟไหม้กุกตาลเฮ้ย
บ่กล้าขึ้น เดี๋ยวเราสินึ่งอยู่หน้าเลยพ่อพี่น้อง นึ่งกินอยู่เถียง
ตูนี่ก็ได้มาสิเกิดมาหัวใจต้องก่อน
เดี๋ยวสิกลับมาให้เบิ่งแม่งามๆเนาะ
ต้น
เตรียมอันนี้ซุปมืออิหยังคักแน่พ่อพี่น้อง
กินของบ้านกันเนาะ
ตัวนี้งามเป็นงาม
เอา
โต โตใหญ่นี่ โตกำลังใหญ่
บ่บิดจ้ะ ลงไป เอาถ่านที่แข็งให้ลูกก่อน
นี่พ่อพี่น้องตอนนี้เราก็สินึ่ง เสียดายบ่ได้ถ่ายให้พ่อพี่น้องเบิ่งมันหั้งมันโยดก่อน
เกิดอุบัติเหตุนั่นนี่ไฟไหม้กกตาล
ไฟมันไหม้กกตาลมันหั้งมันได้โยดซะ โอ้ ว่าสิได้ขึ้นเอางามๆเลย พวกแม่มันเก็บเอา
ไปเอาตั้งแกะใส่กระตาได้จังเลยบ่อันนึงนั่นนี่ก็ดีกันออกง่าย นั่งแกะอยู่คนเดียวกลางคืนตัวนั้นกู ของสวยว้าวประหยัดเลย เอาเป็นห้างงามๆหอยหิวบ่ได้ห้าง
คักแน่คักได้เหรอ งมลงมัน
โอ้
โอเคบุรีมันอยู่ต่ำๆอยู่กลางน้องสาวนี่
เนื้อหัวได้ฮะ
ตัวกลางตัวเขาหลักเอา หัวทูบมันใครอาทูบปุ๊บเรียบร้อยเลยเอาไว้
เทลงหาสีอันนั้นที่เอง
โอเคมันโด
เทตัว
เทดูมัน
โอ้ยขาผู
ลูกมันแตกเว้นเห็นในบอลนะ ไป
อ้าว ไฟฝนตกเคยฟื้นบ่ ดีได้ก็บ่เหาะหรือจอน สิเปิดเลยเด้อบัดนี้
เนี่ยมือบอกอันนะเด้
เออ
เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งไฟพี่น้อง
เปิดเบิ่งเป็นใจสุกแล้วบ่เหาะไหลเหาะไหล
โอ้ฮ้อนเด้นี่ ขย้อนอันนี้ยังฮ้อนโอ้
เอาเดี๋ยวให้อายมันออกก่อน
เอาอันออกก่อน
อ้าว
เดี๋ยว
หยิบ
จับ
โอ้ไก่ที่สุกเลยพ่อพี่น้องเอ้ย
ดูกันวะ
ทั้งซีมก็จอนโอ้มือก็ดำดำ
ควัน
อยู่ใช่ใช่
เนาะ ไก่สุกอ่ะ หอมเลย
เขาจะได้กัน โรยเกลืออะไรจังหน่อยเนาะ
แต่มากินผู้เดียวอย่าเบิดห้างเนาะ <laughs> กินเลยเลย
โอ้ยยังเบิดมันเป็นถางได้เฮ็ดผู้เดียวมาแตะออกมาโอ้
ว่าทำ
พอแล้ว
เนาะเอาเมื่อตัวถอดแล้ววะ
ถอดเดี๋ยว
เอ้ย
ไอ้นี่ออกมาด้วย
เฮ้ย นี่เด้ สิย่างบ่เนาะ
โอ้
ฮ้อนฮ้อน
ย่างก็บ่
อ้าว
ควัน
มาหายตัวนึง
สุกแล้ว
สุดแล้ว
ไป
โอ้ควันอันนี้
เลย โอ้ โอ้ห้องง่าย โอ้หอมดีป่ะ
หอมเนาะ
ใช่ไหมครับผม
เบิ่งสิซีมเบิ่งจังใช่ไหม แซ่บไหม ปลาอยู่ หาถ้วยใส่เกลือใส่ ตัวนั้นแบ่งไว้ ในจานแบ่งไว้เมือบ้าน ทีนี้พวกเราสิกิน
กินเบิดนี่บ่เรา
อืม
หน่อยๆเด้อซะ
ไปเอาออกมา มาเล็กน้อย อาหารแซ่บมันเนาะ
มาเด้อพ่อพี่น้อง
เกลือมีเกลือวะ
นี่
เราสิบ่ไปให้บักแต้มแหน่บ่
เออ
บ่นะบักแต้มบักสแตมอยู่นะ
บ่อยู่อ่ะเออมันเป็นเรื่องให้ดอก เนี่ยตัวนี้เฮาสิกินตัว
อ๋อ
มา
มาจิ้มกินให้เราฮะ
ลุยลุยลุย
จักหน่อยจั่งไปแบ่งให้เขา
โอ้ยเขาเนาะ
บ่นั่นไข่อย่างเดียว
ให้อย่างเดียวแต่ต้นนั้นบ่ตายหั่นกะ
มาเด้อพ่อพี่น้อง
แล้วว่าออกว่าสโต
บ่หนา
บ่ได้ใหญ่ก็ออกว่าสโตแม่นน่ะ
บ่ออกเบิดสุโตออกไปหากิน
บ่ได้ออกลูกนะ
บ่หนา
โอ้
มีแม่เดียวฮะ
มาเดียว
นี่แม่เดียวออกลูกคันแม่นั้นบ่ตายคันโตคุ้มคือกัน มันก็อยู่จังซั่นแหละ
โอ้
แม่น่ะบ่ตายมันก็ออกเอาคิดผู้เดียวก็ได้เนาะ
เออ
แม่ต่อหั้นมันมีแม่เดียวแต่มันออกลูกเบิดเนาะ
แบบรัดด้าซ่ามันเด้มีแม่เดียวอันนี้แม่กรรมกรมันเด้อ
แต่ว่าน่ะไปสร้างห้างผู้เดียวแบบว่าเป็นนางเป็นโตสิออกหลายตัวหลายตัวไว้เนาะ
เออมันออกแม่แพ้ลูกด้วยนะตอนนั้น
อืม
มันตอนนั้นตายได้ห้างหักมันแม่มันก็ตายเบิดเด้อ
ใช่ไหมจ๊ะ
บ่ได้กินเฮิงไง
นะ มันดีเนาะ กินห้างสุดท้ายเฮาคืนนี้ก็กินหลายห้างอีกแล้ว สองสามห้างสามห้างห้างที่สี่มันก็ขึ้น มันเกิดสองสามห้าง
ตัวมันเป็นแม่มันกินบ่แซ่บเนาะ มันกินบ่ได้
แม่มันตัวนี้
มันกินปากบ่ปากเรา
อันนี้บ่ปังอ่อนๆนะ
ให้ไปกินแม่อันนี้นี่ปากกันเนาะ
ปักแล้วครับมันออกได้มันออก
กินบ่ได้
ลงบนนี้คือสิเบิดเนาะจ้ะเนาะ
หัวหลังบ้านนั่นแหละบอกให้
โอ้ยเขาตากินอยู่ในหลังบ้านบอกหลังบ้าน
อืม กินเบิดปลาเขาพอดีอะ
กินแล้ววิทย์ไปหากว่าห้างเนาะ
ไฟใหม่วะเนาะ ไฟใหม่มันไปเสียเนาะเนาะ
ไปเจนเนาะเขาบ่ได้มาจุด
นั่นนะ บ่เฮ็ดแล้วตาเกียบอยู่เนาะ <laughs> จะจอย
หลักฐานอยู่นี่อะ
รักฐานสิจะมีตัวเขาได้จากไหน มันก็ไปเบิ่งยอดหลังเอ้า ใส่ว่าต่อ
<laughs>
ฮะ
มีใครเห็นน้ำเหรอเขาบ่ได้มาจุด
ขี้มันเพื่อนพี่น้องดำๆ
ขามใส่ห้ามมืออันขามโป้งบ่
แหน่แบบเที่ยง
เนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเทือนเด้
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันไหนว่าเท่านี้นะ คือไหนหน่อยแท้
มันได้หลายกว่านี้แต่ว่าเรากินเนี่ยแล้วก็แบ่งกันหั้นเดะ
โอ้เรือเท่านี้บ่นึ่งแล้วเหรอวะนี่
อันนี้ก็เหลือมาให้ คนอยู่เรือนหนึ่งแล้วหนึ่งอยู่นะ
อ้า ได้กินต่อ
ชิมเบิ่ง
ซีมก่อน
มีแต่ต่อลูกเต็มอยู่เพื่อนพี่น้อง
บ๊อบ ป้าหลายๆปานนี้หลายๆอยู่บ่อันหรือว่าใด
มันโยด
มันโยดบ่
ไฟมันไหม้นะมันก็โยด
นี่นุ สบายดีเด้อพี่น้อง
อืมมันเนาะ
หายหาย
พอได้ป้าให้แม่กิน
ไปอีผู้เบาค่ะ
เอามาให้อีแม่ได้กิน
อืม
เอาคืนให้แม่กู
โอ้โหเรามันก็ขี้เขอแหละ
แม่ก็อันหนึ่งกัน
ว้า
บาดหัวกู
เอาง่ายอยู่ว่าอันหรือว่าเอายาก
เอามันยากแล้วมันโยดลงมา
บ่มีไผถือต่อต่อติ
หนึ่งแล้ว
หนึ่งเรียบร้อยเนาะ
บ่พบเอาแล้วบ่
นึ่งเด้อเลย
เอาไปอีแม่กินนะเปลี่ยน
อีแม่เรากำลังเบิ่งหนังเราท่านแน่นอนสำหรับถ่ายกินต่อนะ
เพื่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เนาะเพื่อนพี่น้องถ้า ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนพี่น้อง
ถูกใจ
บ๊าย
บ๊าย
บ๊ายบาย
บาย
บาย